นี่มันขี้เกียจใส่ตัวโอ้ย ไอ้เมื่อกี้ก็เพิ่งตายไปเมื่อกี้ โดนฟ็อกซี่ตบตายเว้น แม่งคืนที่หนึ่งเลย มันเล่นกูขนาดนี้แล้ว แค่คืนที่หนึ่งนะ อ๋อนึกว่าอะไร รีบๆรับสิไป ขี้เกียจฟังเว้ย ไหน มาสิวะ มึงมาสิ ฮะ ไอ้เมื่อกี้แม่งไอ้เว้ย นี่ตีห้าฟ็อกซี่มา what the fuck ตอนกูเล่นเมื่อก่อนแม่งไม่มานะ ครั้งนี้แม่งมา มันทำได้ เครียดเลย บางครั้งกูป้องกันฟ็อกซี่ก็มาจริง มาไอ้สัตว์งั้นก็ป้องกันฟ็อกซี่ด้วย คือพอแม่งไอ้เมื่อกี้ไอ้ตอนที่ว่าไม่เคยสตรีมไอ้เมื่อกี้จบปุ๊บ คือจู่ๆแม่งมาตัดจบให้กูเลยนะ แล้วทีนี้แม่งฟ็อกซี่แม่งมาพอดี กูแม่งอุตส่าห์จะปิดกล้องไปปิดกล้องปิดไม่ทัน ควย ตอนนี้เราต้องดูแค่บอนนี่ บอนนี่ บอนนี่ คือละพอถึงตีห้าปุ๊บมึงมึงเตรียมป้อง พอถึงตีห้าปุ๊บพอมึงป้องกันบอนนี่แล้วมึงป้องกันฟ็อกซี่ต่อเลย ไอ้วีนะเว้ย กูตาย คือตอนนี้ผมจะยังคงยังไม่ใช้แสงแสงคงแสงแสงอะไรนะตอนนี้ คือพอขึ้นตีสองปุ๊บแม่งมาเลยเนี่ย ฟ็อกซี่ เออไม่ใช่ดิบันนี่ พอถึงตีห้าปุ๊บไอ้ฟ็อกซี่แม่งมาต่อ what the fuck กูเกลียดมึง ไอ้เมื่อกี้พอสตรีมไอ้เมื่อกี้จบปุ๊บแม่งกูกูเครียดเลย หนักเลยกูกูเครียดเลย เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นภาคเป็นภาคไปนะ เดี๋ยวผมเล่นภาคหนึ่งให้ถึงคืน คืนสุดท้ายก่อน ตอนนี้ผมต้องดูแค่ประตูซ้ายแค่นั้นแหละ เออมันกูปิดกูปิดเปิดปิดเปิดรัวเกินเมื่อกี้ รอมันขึ้นที่สองก่อน ขึ้นที่สองปุ๊บผมจะรีบดูผมจะทำการดูกล้องอยู่นะ อ้าวหาเมื่อกี้เพิ่งดูไป เร็ว เร็วเร็ว กูจอรออยู่มึงอยู่เนี่ย ไอ้เมื่อกี้มันกูเครียดแล้วบอลบอลนี่หายกูนึกว่าแม่งมาแล้ว แต่แม่งอยู่ในแคมป์แคมป์สามด้วยกูเครียดเลย กูเครียดเลย อ่าไอ้เมื่อกี้กูเล่นไปแม่งตีสองปุ๊บแม่งแบตเหลือห้าสิบอ่ะ เออ นี่กูพูดปุ๊บแม่งมาปั๊บ ดูม่านด้วยเวียนอันตรายที่หมายเลยคืนหนึ่งแม่งมึงสองตัวเลยไอ้เวียน เครียดเลย ปิดพัดลมได้ปะเนี่ย พัดลมในเกมนะไม่ใช่พัดลมในชีวิตจริง คือกว่าไอ้บอลนี่มันจะเดินทีละก้าวทีละก้าวเนี่ยแม่งนานชีพหาย มันเลยทำให้กูเสียแบตไปโคตรเยอะเลยเนี่ย คือผมต้องดูแค่แคมป์ แคมป์หนึ่ง บี กับแคมป์หนึ่ง ซี เท่านั้นอะตอนเนี้ย เพราะแม่งเพราะแม่งมานฟ็อกซี่ด้วยไง แอบมองเธออยู่หน้าจอคิดว่ากูไม่เห็นเหรอ คือตอนนี้ผมรู้แล้วว่าไอ้บอนเนี่ยมันจะเดินไปตรงไหนตรงไหนบ้าง ตอนนี้ ผมรู้ละ โอเคมันหายพอดี มันจะมาประมาณมันจะมาตรงนี้ ใช่ไหม นั่นไง เมื่อเมื่อกี้โอ้ยเหี้ยกูดุ้งหมด อืมตีสามแล้วมันรอแบบไปเลยครับ ห้าสิบสามมันก็ต้องดูเรื่อยๆเลยเนี่ยไอ้เวน เพราะมันหายปุ๊บนี่กูจะงงมาก สงสัยมันคงคิดว่ามึงคิดจะไม่ให้กูเดินเลยเหรอไอ้ อืม คือเราต้องดูด้วยนะ ดูแบบเรื่อยๆ โอเคเอาเอาอีกูโนมันไปเลยสัตว์ กูมึงดูกล้องอื่นเลยเวนกูนึกว่ามันไปละ อ่ะ มันย้ายมาไหนแล้วอ่ะ เออกล้องนี้กล้องนี้นั่นนั่นนั่น เห็นแคมบอกเห็นแคมบอกเห็นแคมมันบอกน่ะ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 อืม โอเคนะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆมา เวทฮอล อ๋อ มีชื่อด้วยนะไอเวน เวทฮอล ก็ตอนนี้กูต้องดูแม่งตรงนี้อย่างเดียวอ่ะไอเวนเนี่ยตอนเนี้ย โอ้คือเพราะว่าแม่งจะฟอุด นี่ ถ้ามันมาถ้าตรงนี้หาปุ๊บป้องกันได้เลย เพราะเราแม่งจะรู้เลยว่าแม่งมันมาแล้ว คือนานๆผมจะดูทีนะตอนเนี้ย ดูดิ แม่งเหลือสามห้าแล้วตอนเนี้ย ดูม่านด้วย โอเค อืมแม่งมึงยืนตรงเคารพผมมึงยืนตรงเคารพธงชาติเลยแล้วเนี่ย โอเคนะ ตอนเนี้ยเริ่มละ มันมาแล้ว ต้องระวังแล้วเออตอนเนี้ย ตอนนี้ต้องระวังแล้ว คือถ้าปิดปุ๊บคือแม่งคุณต้องปลุกฟ็อกซี่ต่อเลยนะ คือถ้าตรงนี้หายปุ๊บคุณไปดูคุณต้องกดไปดูแคมป์แคมป์สองต่อเลยนะตอนนี้ นั่นไง แคมป์สองโอเค จ่อแล้วคราวเนี้ยจ่อละ อุ้ยยังอยู่ ไอ้โวยินเอ้ยมึงรีบไปสิวะ ไอเวทแหลก ควาย สัตว์ กูแหลก กูผ่าน ฟ็อกซี่แม่งไม่มาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์จอดรอตั้งนานไอ้เวรเอ้ย